Birthday ค่ะทุกคน วันนี้มาแถวบางไผ่นะคะ คือมากินร้านผัดไทย ย่าเล็กผัดไทยหอยทอดนะคะ อยากกินมาหลายวันแล้ว ร้านนี้เคยมากินหลายรอบแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่เคยรีวิว ร้านนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าช้าหน่อยนะ แต่อร่อยแน่นอนนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน มา สโลแกนก็คือโคตรช้า แต่ว่าโคตรอร่อยนะคะ อยู่ทุกวันพุธเนอะ อยากกินจะหอยนางรมหรือหอยแมงภู่ก็เลือกตามสบาย บรรยากาศนะคะ ผัดไทยย่าเล็กจะเป็นคนผัดเองเนาะ น้ำดื่มบริการตัวเอง เอาอะไรดีคะ พนักงานร้านนี้ ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วนะคะ
หอยทอด
วันนี้เราลองของใหม่นะคะกะเพราหอยนางรม แล้วก็สั่งอะไรผัดไทย ผัดไทยต้องมากินนะคะ แล้วก็หอยทอด
อะไร
นี่นะคะ ผัดไทยนะป้าเล็กจะ ลงมือเองเนาะ ต้องใจเย็นหน่อยนะ อันนี้ก็ผัดไทย โอ้โหหม้อเบ้อเร่อ จานเบ้อเร่อ บ่ายสองครึ่งนะคะ ก็ลูกค้ายังเต็มร้านอยู่เลยนะคะ ใครมาร้านนี้ใจเย็นนิดนึงนะคะ นะคะ สโลแกนอย่างที่บอกโคตรช้าแต่โคตรอร่อยนะคะ ผัดไทย ป้าเล็กนะคะ มาจากสูตรมาจากทองหล่อ ทองบางศรีเมืองนะคะ มาแล้วนะคะ จานที่หนึ่ง อย่าเรียกว่าจานเลยค่ะ ถาดเลยค่ะ กะเพราหอยนางรม นี่ หอยนะคะ คือการที่ทำหอยนางรมอ่ะ ต้องใช้เวลาในการลงกระทะไม่นานนะ
น่ากิน
เพราะไม่งั้นมันจะหดนะคะ
น่ากินไก่ต้มกับ
ไก่ต้มอะไร
ซีอิ๊วหรือชอบน้ำปลา
เมื่อไหร่คะ ที่ไหนคะ
ที่ไหนก็ได้อยากกินไก่ต้มกับข้าว
นี่นี่พูดเรื่องอะไร มากินผัดไทยหอยทอด
จาม
แต่
จาม
แต่ดันมาพูดถึงเรื่องไก่ต้มน้ำปลา โอ้ นี่นะคะ เนาะ แต่รสชาติใช้ได้นะคะ กลมกล่อม
หอยนางรมโดนความร้อนแล้วเหรอ
อืม รอจานต่อไป ร้านนี้ใช้ข้าวดีนะคะ ข้าวเรียงเม็ดสวย อร่อย ข้าวอร่อย จานนี้หนึ่งร้อยบาท นี่คือ signature ของร้านนี้นะคะ คือผัดไทยโบราณนะคะ เราจะไม่ใส่กุ้งสด ผัดไทยโบราณ นี่ค่ะ มีไข่โปะมา มีถั่ว ถ้าใครไม่เอาถั่วก็ต้องบอกนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องเคียงแนมมาให้ เส้นมันจะนืดยืดๆ ออกฉ่ำๆนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันนะ เราจะไม่บีบมะนาวนะ เพื่อนสนิทไม่ชอบ เราจะใส่นี่นะคะ นี่ ถั่วงอก หน้าตาผัดไทยที่คลุกแล้ว ใส่ผักเพิ่มเข้าไปนะคะ ลองชิมนะคะ นี่นะคะ ผัดไทยนะ เป็นกุ้งแห้ง นี่คือผัดไทยโบราณมีเต้าหู้อย่างที่ละเคยๆนะ แต่ร้านเนี่ยเขาจะเป็นแบบฉ่ำๆหน่อย ไม่แห้งนะ รสชาติอ่ะ มันกลมกล่อมอยู่แล้วนะ นะคะ ดูที่ปากนะคะ เส้นเหนียว อร่อย เขาเรียกว่าอะไรอะ เขาถึงน้ำ น้ำปรุงเขาอะ อันนี้คือกุ้งแห้ง อืม อร่อยค่ะ ผัดไทยร้านนี้มา ไม่ผิดหวังนะ บอกเลย ไทยร้านนี้นะคะ ถ้าธรรมดาโบราณนะ ห้าสิบบาท ถ้ามีกุ้งสด มีกุ้งประมาณสองตัวเนาะ ร้อยหนึ่ง รอหอยทอดก่อนนะคะ รอหอยทอด เพื่อนสนิทบอกว่า มาช้าเดี๋ยวสั่งอย่างอื่นเพิ่มละ จัดไปนะคะ ข้าวกะเพรา เพราะว่าชอบ ชอบใจรสชาติกะเพรา
ร้อน
มาแล้วนะคะ กะเพราหมูสับ ออกแห้งหน่อย ออกแห้งหน่อยนะ แต่ดูดีมากเลย หอมมากเลย นี่นะคะกะเพราหมูสับ
อืมอร่อย
ดูแบบธรรมดานะ
สุดยอด
แต่คนผัดเนี่ยอินดี้มากเลยอะหน้าตาอินดี้มาก
อร่อยอร่อย
ผัดอร่อย ข้าวอร่อยด้วย อร่อย
รสชาติดี
คุณลุงบอกว่าถ้ามากินเนื้อ แต่วันนี้หมด เนื้ออย่างดี กะเพราเนื้อที่นี่ร้อยยี่สิบนะ
รสชาติดี
ร้าน ร้านบ้านๆนะ กะเพราจานนี้ก็ห้าสิบนะ
เอาแดง
เป็นการพิสูจน์ว่า ร้านไหนอร่อยไม่อร่อยอะ กะเพราอร่อยเนี่ยโอเคผ่าน อันนี้จานผัดไทยนะคะ จานผัดไทยเรียบ นี่นะคะ
ได้ใช้แล้ว
จานที่สามเรียบ ตอนนี้รอหอยทอดอย่างเดียวแล้วค่ะ จานหนึ่งหอยทอด จานสุดท้าย เพราะว่าย่าอยู่คนเดียววันนี้ ลูกค้าเยอะด้วย ก็เลยอาจจะนานนิดนึง แต่ว่าเราลองท้องด้วยอย่างอื่นไปแล้ว ข้าวไปสองแล้ว แล้วก็ผัดไทยหนึ่งไปแล้วนะ ป้าทอดทีละจานนะคะ มันก็เลยจะช้านิดนึง อ่า มาแล้ว หอยทอดนะคะ
เดี๋ยวไว้จานแล้ว
หอยทอด
หรือจานนี้
ร้อนๆเลย อย่าเพิ่ง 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 ขอถ่ายรูปก่อน ขอถ่ายรูปก่อน เป็นหอยแมงภู่นะคะ มีเป็นหอยนางรมด้วย แต่เราสั่งเป็นหอยแมงภู่ เพราะเมื่อกี้กินหอยนางรมกันแล้ว นี่ จะเป็นแบบแป้งกรอบๆนี้ คำโตนิดนึงนะคะ ร้อนปะ กลัวปากพอง อืม
สวยอยู่แล้ว
อืม กรอบ มีออส่วนด้วยนะเป็นแบบออส่วนด้วย ใครชอบแบบนิ่มก็ได้ หอยหอยน้อง แมงภู่ตัวใหญ่ๆ เมื่อกี้เหมือนเรายังไม่ได้กินอะไรเรากินของเราเลยนะ เราหมดไปสามจาน หอยทอดธรรมดาแมงภู่นี่คือ ห้าสิบบาทนะคะ แป้งกรอบไม่อมน้ำมัน บางร้านนี่จะแบบ น้ำอมน้ำมัน อันนี้ไม่ อันนี้ไม่อมน้ำมัน ถั่วงอก จะไม่แบบสุกจัดนะ หมายว่า แป้งกรอบมากๆ เรา พยายามให้ยินเสียง เขาบอกว่าอิ่มมากค่ะ สองคนสี่จานอิ่มมาก อันนี้ถึงขั้นวาระสุดท้ายของหอยทอดแล้วนะคะ อืมเพื่อนสนิทจะกำจัดนะคะ ก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกะเพราอ่า ผัดไทยป้าเล็กนะ อยู่ตรงก่อนถึงบ้านกลางเมืองนะคะ ในบางไผ่ ซอยบางไผ่นะ บางไผ่ประมาณยี่สิบสองนะคะ อ่า ซอยบางไผ่ยี่สิบสาม ซอยบางไผ่ยี่สิบสามนะคะ ใครสนใจก็มากินกันได้ ถ้ามาก่อนเที่ยงจะดีนะคะ หรือว่าสายๆหลังเที่ยงบ่ายๆไปเลยนะคะ แต่อย่าเกินบ่ายสามอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าร้านนี้เขาจะขายดีตลอดเวลานะคะ วันพุธหยุดนะคะ ใครมาก็แวะมาได้นะคะ วันนี้อิ่มมากกินไปสี่จานนะคะ เจอกัน คลิปหน้านะคะ ว่าเราจะพาไปกินร้านไหนอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ